ค่ะจากวันแรกนะคะที่เราจะลงเรือนะคะ แล้วก็เกิดพายุฝนค่ะ เราไปไม่ได้แต่วันนี้ไกด์น่ารักค่ะพาเราลงเรืออีกรอบหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกัน คือเขาจะพาเราไปไหว้พระที่
ไปไหว้ทวดที่เกาะทวดค่ะ
ไปไหว้ทวดที่เกาะทวดนะคะ ที่ เอ่อชาวบ้านนับถือนะคะค่ะของคนบนเกาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ติดตามพระชาไปได้เลยค่ะ ว้าวจริงๆค่ะ ที่นี่เบตงค่ะ
โอ้โห
เราจะแวะที่เกาะไหนคะ Moomu
เราไม่ควรพลาดนะครับเกาะอะไรนะครับ บาลาบาลา
เกาะทวดเกาะทวด
เอาเกาะทวดเอาเกาะทวด
ใช่ ก็คือนี่แหละค่ะ อันนี้คือไฮไลท์เลยเนาะไฮไลท์ของการล่องเรือเลยค่ะ ที่เราล่องมาเพื่อที่จะมาตรงเกาะตรง
เกาะทวดนี่แหละครับ
สวยไหม
สวยมาก
สวยมาก บรรยากาศนะคะ
ของทวดจะเป็นอาคารเหลี่ยมเล็กๆนะคะขวามาก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะแล้วก็ทวดก็คือเป็นที่เขาบูชาไว้แล้วก็จะตั้งค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เกาะทวดค่ะ บางทีจะบอกว่ามีนกเงือกด้วยค่ะ ตรงนี้ก็คือชุมชนบ้านเกาะทวดอยู่ที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลานะคะ
เราล่องเรือ อ่า เป็นระยะทางประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ เพื่อที่จะมาเกาะ
ไป
ไปกลับประมาณชั่วโมงครึ่งครับ เพื่อที่จะมาเกาะทวดนี่แหละ
ก็คือ เกาะทวดก็คือทะเลสาบ
ทะเลสาบฮาลาบาลา
ฮาลาบาลาใช่ไหม
อ่าฮาลาบาลา
เออ บรรยากาศดีงามเนาะเธอเนาะ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระไหว้ไหว้หลวงปู่กัน
ใช่ ไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ วันนี้เรามีโอกาส
เสือกัดนิ้ว
มาไหว้พระทำบุญไหว้ทวดอะค่ะ ทวดก็คือเหมือนเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณที่นี้นะคะ ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ทวดนะคะ สาธุ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ขออนุญาตเผยแผ่เจ้าค่ะ สาธุ ตรงนี้ก็คือสะพานที่ข้ามแม่น้ำฮาลาบาลานะคะพัชชาก็แอบยืนขาสั่นเบาๆค่ะ แต่ก็คือมันแลกกับความสวยแล้วมันคุ้มจริงๆค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ
Okay.
โอ้มุมสูงค่ะ มุมสูงสวยมาก โอ้ถ้าไม่ลงมานี่ถือว่าพลาดเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ เมื่อกี้นี้เราล่องเรือไปแบบนั้นนะคะ ล่องเรือไปไหว้ปู่ทวดค่ะ แล้วตอนนี้ก็มายืนถ่ายรูปกันอยู่บนสะพานค่ะ ว้าวจริงๆนะคะ ที่นี่เบตงค่ะ เราจะทานอาหารกลางวันตรงนี้ค่ะ
มุมนี้น่าจะสวย
สวนดอกไม้เมืองหนาวเบตงค่ะ
ไปถ่ายตรงนั้นดิ
สวนปิยมิตรใช่เปล่าสวนปิยมิตรค่ะ บ้านหลังน้อยๆนี่ก็ชาอยากมีสักหลังจังเลยโมโม่แปดหมื่นสามจองไว้ก่อนนะ
ก็ อืม เดี๋ยวไปสร้างที่สวนโคกนานาโคก
คือไม่ต้องไปสร้างแล้วค่ะ
<laughs>
มันไปลำบากแล้วมันไม่ว้าวแบบนี้ไง
อ๋อเออ
ที่นี่มันว้าวเนาะนี่คือมันน่าแนะนำเพื่อนๆจริงๆนะโอ้โหเนาะ
อ่า อ่า ใช่
คือบรรยากาศแบบเป็นเมืองแบบน่ารักน่ารักน่ามาแบบว่า
อื
พักผ่อนหย่อนใจ
อืมอากาศอากาศเขาก็ดีสุด
มากๆ แล้วก็สวยจริงๆ ใช่ อันนี้แหละมันมีที่พักด้วยแหละแต่คงจะต้องจองก่อน
Okay. ๆอืม
แล้วเขาก็สัญลักษณ์ของเขาคือทำแบบเหมือนจากไม้ไผ่เนาะ
น่าจะจอง อืม สวยน่ารัก
เบตง
บงตีมาก
ขอบคุณนะคะ เบตง เบตงน่ารัก ถ้า Moomu ก็คงอยากจะมีจับมีผู้ชายมาด้วยสักคนหนึ่ง
ๆ <laughs>
แต่ทุกวันนี้ Moomu happy มากค่ะ เพราะวันนี้ Moomu มาหาป้ายหน้า
เออ หนามาก
เมนู
ปลาในบ่อ
เมนูมื้อกลางวันค่ะ
ใช่
คืออะไรคะ Moomu
ตัวที่เราเล็ง
อ่า จิ้มจุ่มเนื้อปลานะ
ใช่เหมือนกันเลย ปลานิลน้ำใส
ปลานิล
เนื้อปลานิล
น้ำภูเขา
ปลานิลน้ำใส
เขาเลี้ยงมาจากน้ำภูเขา
เนี่ยค่ะ ว้าวมากเลย original ค่ะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ล้างแล้ว
เบ ตงค่ะ
ล้างสบู่ อื้อจะมันใส่หน้าฉันทำไมพัชชาจะพาไปดูต้นไม้ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งพันปี
อ๋อ อ๋อ ต้นไม้มันสูงใหญ่เขาเลยเปรียบเทียบว่าเป็นต้นไม้พันปีเธอ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
มันไม่ไม่ได้อายุถึงพันปีแต่ว่ามันสูงใหญ่เขาเลยเปรียบเทียบว่า
อ่า ก็เหมือน ก็เหมือนเขาเปรียบพระชาเป็นสาวสองพันปี
ขอบคุณค่ะ
เขาก็เลยเปรียบต้นไม้ว่าต้นไม้พันปี มาดู มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเธอ
นี่ลูกๆเขานะ
อืมเดี๋ยวไปดูต้นแม่นะ
เพื่อนๆเขา มันเหมือนเป็นหลุมระเบิดอ่ะ
เขายิงปืนใหญ่ไง
อืม
อืม
เนี่ย ที่เขาขุดขึ้นมานี่ไงโย ตั้งอยู่นี่ไง เออ
คืออะไรหรอ
ลูกปืนใหญ่ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
เส้นรอบวงเนี้ยประมาณหกสิบเมตร แล้วก็ความสูงประมาณสิบถึงยี่สิบเมตร
รอบรอบวงหกสิบเมตร ความสูง สิบถึงยี่สิบเมตร ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ขออนุญาตเผยแผ่เจ้าค่ะ ต้นไม้พันปีค่ะ
เราไม่มาถ่ายตอนที่เขาให้ความรู้
หืม
ตอนไกด์ให้ความรู้อ่ะ
เขาบอกว่าไงล่ะ เล่าให้ฟังหน่อยดิ
อันเนี้ยคือไม่ใช่กบฏฝั่งไทยนะกบฏฝั่งมาเลเซีย เขา มีปัญหากับรัฐบาลเขาเขาก็ ข้ามแดนเข้ามา ข้ามแดนเข้ามาอยู่ในไทย มาเป็นคอมมิวนิสต์มาลายู แล้วทีนี้ รัฐบาลมาเลเซียก็ขอความร่วมมือจากไทยอ่ะ ให้กดดัน
อืม
คอมมิวนิสต์ ก็ จนว่าตกลงกันได้
เหรอ
ตกตกลงกันได้ว่า ให้ อ๋อ ก่อนที่จะตกลงกันได้อ่ะ มีการทิ้งระเบิด ใช่ไหมโบ
ทิ้งระเบิดระเบิดตรง ระเบิดตรงเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
ระเบิดจาก บ่อน้ำร้อนที่เราจะไปอ่ะ
อ๋อ
ตกตกลงตรงเนี้ย
เหรอ
ใช่ มีการบอม แล้วก็ต่อสู้กันเห็นไหม ต่อสู้กันไปมาจนสุดท้ายอ่ะ ก็เหมือนว่าเจรจา เจรจาคอมมิวนิสต์ก็ปลดอาวุธ ยอมยอมยอมปลดอาวุธอ่ะ
อืม
แต่ก็ปลดไม่หมดหรอก รัฐบาลไทยก็ ก็ยินยอมเหมือนว่าให้อยู่ในประเทศอ่ะ แบ่งที่ทำกินให้บางส่วน
พวกกบฏนี่เหรอ
ใช่ ที่ไกด์ยังบอกว่าปัจจุบันลูกหลานเขาก็ยัง มีเชื้อสายอยู่ที่ประเทศไทยนั่นแหละ
อุดมสมบูรณ์มากๆ ตรงนี้ก็คือ บ่อน้ำพุร้อนค่ะ ที่เบตงนะคะ ทุกคนก็ก็ จะมามาแช่สปา สบายมาก